โอเคตอนนี้นในเกมควา a นัทินโซนนะครับ so basically just ตรวจของข้ามือกันนตัมบิ๊เอาออกแค่นั้นไม่เป็นไรมากเนะ <c oughs> อาตื่นหรอคุณข้าวัญชาผมว่าคุณนอนฝันหวานอยู่เลย <c oughs> ความจรงิงคงไม่สวยหรูข <c oughs> นาดนั้นหรอกมัง้ง <c oughs> โอเคยังไงก็ตามนี่เราเข้าสู่โลกความเป็นจริงเราไปถึงจุดตรวจอัลฟาแล้วพวกเขาต้องการกำลังเสริมแลวนั่นก็คือเราเองแหละโอเคเตรียมตัวให้ดีนะครับแล้วก็ระวังด้วยนะครับผมข้างนอกนั่นอนะ่ะมันไม่ใช่แค่ความตาย,ยาเดียวที่คุณต้องระวังไม่ใช่แค่ความตายเดะเดฟ right. so this you of situation are all aware คุณคงจะรู้อยู่แล้วแหละว,ว่าเมืองนี้มันซอมบี้เต็ตไมไปหมดเลยแต่ใช่ว่าทุกคนจะติดเชื้อแล้วเราต้องเชื่อคนที่ยังไม่ติดเชื้อนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ไอ้พวกที่แอบติดเชื้อเนี่ยมันจะลักลอบเข้ามาเพราะฉะนั้นก็กักกันพวกมันไว้ง่ายง่ายโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ไปจุดตรวจเลยล่ะจะได้ไปเอ็กซามินพวกมันสิมโพน ơ Oh shit, the โอ okay. ้ยประตูโอเคฮือม right? ีเซ็นเซอร์เหรอไม่รู้เลยตะโกหกว่าคนต่อไปแล้วก็เดี๋ยวทหารจะให้คนเข้ามาเองมานี okay. ่โอเคคุณรอดชีวิตคนแรกลองดูซิว่ามันมีในสดุงตาคุณหรือเปล่าที่แบบเป็นซิมป์ซิม ptom แน่นอนดีว่ามีดูหัวมันสีแดงขนาดนั้นนะเราต้องจดเอาไว้นะครับเออโอเคคนลุงเดี๋ยวนะคนลุงกดซีซิมต์สโอเค w h a t e v e r a u r red skin rightwhat's thatis that rash มันนี rash ไหม is that มะหัว ให้ distribution map อ๋อโอเคมี quarantine liquidation มีอาการแค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันยังเชื่อไม่ได้เราควรจะกักตัวเขาไปก่อนอ๋อไม่ใช่ลุงละพี่ชายพี่ชายเห็นรีดรีดโอเคไปควอนตีเลยพี่โอเคง่ายง่ายมาก Ma! Make me All right. Let me see. Trust me. You're in a quarantine zone. Stay calm. Are you? Prep. When? He'll do. No. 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 bruise? That's it? But these people will appear in the future like, It's just bruce Okay, you know what? Quarantine Wait, why? I'm fine Help us a baby No, get the fuck out of there Next I was bitten by, by a dog uh, not a zombie I uh, know my cat Oh my god <laughs> <laughs> That's not my bro Nah, that's cap That's cap เวลอนั wait, wait okay. so like ่งสบายมากโอเคข้าไปมักเดี๋ยวนะคือถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ confirm ์มซันอฟอินเฟคชันก็คือติดเชื้อแน่ๆแน่ต i ด a t i o n ไปเลยจะให้ลุงไปไหนเนี่ยลุงขวานะเออเดี๋ยวไปไหนดูอุ้ยโอเคโอเค นี่จะดิสเพียเอาได้เงินด้วยโอเคเออค่าทุกคนได้เก้าร้อสวยเออวันนี้เราค่าคนที่เป็นผีได้คนหนึ่งผีเป็นซอมบี้ได้คนหนึ่งใช่ไหมก็ได้เก้าร้อยโอเคคนตเมนเนส์สองหกร้อยโอเคนั้นตกคนละสามร้อยแล้วทุกวันจะเก็บร้อยสิบโอเคจำมาละกลวมีะหัได้เงิน อย่างแรกให้เราไปเช็คคนที่อยู่ควอนตีนก่อนเนาะ right มาคอมมานด์เดอ bro talks me nicely ให้เช็คคนที่อยู่ในน้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็คือเวลาแม็กซิมัมคือ2วันใช่ไหมถ้าสวันเนี่ยเราทิ้งเขาไว้เขาก็าจะเป็นซอมบ,บี้ถ้าเขาติดเชื้อไว้อยู่แล้วนะแล้วก็ฆ่าเขาได้เลยในนี้โอเคไีส okay, ิ Great, Identification he's verified. still alive. Quarantine over to So he can be moved to the block. Oh, okay. Bruce is got so by go the block. Flips. <laughs> <coughs> <coughs> by The way spot symptoms faster. Grab the scanner. Mm, scanner. Oh, okay. ยูสแกนเนอร์อ๋อเพื่อดูใต้เสือ้อโอเคแล้วก็เอฟเพื่อเปิดไฟฉายหรือยูบิไลท์นั่นเองโอเคก็แค่พุ่มเพรียเป็นตัวแตดิกล่ะแล้วอืมไม่ใช่ดูไม่ใช่ดูยิ่งซิมแคลร์คือเราต้องพยายามให้คนอ่า ควอนทีนน้อยที่สุดเพราะว่ามันแดกเงินแต่เขาพี่อันนี้คืออันนี้คือสิวหรือแรชเนี่ยแบรยูโนว่าสแตนในควอร์เรนทีนซาร์รี่เฮนรี่คุณไม่เข้าใจ I think I do bro I think I do alright มาเฮ้ยโอ้โหใส่หมวกไปละ I feel okay I don't <I> promise ผมสบายดีนะ <laughs> ผมสัญญาเลยหน้าไปโดนอะไรมากเลย ถ้า uh, อย่างนี้เราเก็บไว้คนวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งเราใส่คนเข้าไปแล้ววันต่อมาไอ้คนที่เราเก็บไว้มันกลายเป็นซมบีได้ไมันฆ่าฆ่าคนทิ้งไงเฮ้ยโอเคจริงเหรอรอยอะไรเนี่ยสิน what the fuck was that อะไรเป็นเศษนิสกอตอะไรเป่นูกโอเคใหม่มา,มาคือชายคนนี้เขาม,มีสกินคัตนะครับ I don't think you're okay bro so you have b r u i s e and skin cut so Gary Stewart b y What do you mean just precautions มาถึงอะไรอ่ะต้องลงมาไว้ก่อนอ่ะกับพี่ดูติดเชื้อพี่ Next Hey yo what is that eyes bro น uh. ันคือ yellow eye เนอะเขาบอกว่าเขาโดนหมากัดมาอีกแล้วอันนี้คือ bruise ใช่ไหม bruise โอเคเขาบอกว่าเขาโดนหมากัดมาแต่ไม่ไม่เห็นรอยเลยว่ะอ๋อ uv ได้ด้วยว่ะหมากัดตรงไหนอะ ไหนหมากัดอ่ะเอา้าพูดอะไรวะซสก็อนฟิสโซเฟมพีที่เมต่กี้เขาบอกว่าเขาโดนหมากัดนะไม่ใช่หรอ Well I don't think that's a dog bro I I don't ตาลึกๆด้วยไปเลย See guys seem Peter Mitchell e you You o r n v ซิวพีเตอร์มิเชลล์ทุกอย่างโอเคหรือเปล่าอ่ะไม่หมากัดแบบนั้นไม่ใช่ละ โอเคไม่หายไปเลยลิควิดเดชั่นจริงมาเหยื่อมันไม่ใช่ลิควิดเดชั่นแล้วอะมาพทรเฟกับปาาไฟกิเชีะบอกมียงานนะโอเคโอ s h i นี่เืาอะไรอะสิวใช่ไหมไม่ใช่แรชใช่ไหม What ever man คุณสตีเฟนฮิลส์แปลควันทีนบราเร์เดียวเดียวอายุห้าสามแต่ดูเด็กมากโอเคครับคุณตาเจอกันครับไปจะอีรบเอรองนบรมาโอ้ใส่แว่นมาด้วยเด้ออะไรนะ Not a zombie. Shandon, mm maker, man. a zombie Mhm, let me see. No oh, well on That's cap, bro. That that's the biggest cap. Oh my god. What Oh my god. That's not a bruise. That is not a bruise. I'm sorry. Um Elena Smith. That's necrosis for sure and then that's bite, man. ไปผม s ่อเลีะเลยนะจะส o u guys are nervous ทำไมทุกคนดูตึงจังเลยอะทุกอย่างโอเคหรือเปล่า No it's not bro That's not a bite mark like that No I meant talk bite mark เออโอเค okay. นี่ไงได้900โอ้รวยต้องทำอะไรกอะ,อ,ะอันนี้อะไรอ่ะ อ่าฮะไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวมาคงสอนแหละไหนดูเลยมีคนคแคนเทียไอเนี้ยผมว่าติดเชื้อชัวร์ตัวเนี้ยวันวันเดนแควอนเทีนเนี่ยเยขาดูวันเดนผมเรียกเป็นผุ่นเพ้เป็นแต่เด็กแล้วถ้าพรุ่งนี้เขาไม่ติดเชื้อเราก็ส่งเขาไปได้ ต่ว่าเมื่อกี้เขาติดเชื้อคือตายยกเนี่ยโอเคผมัซอยเฮนรี่สเตนได้ I can bro like I can do w h a t the fuck I want I can risk it I'm sorry okay ไปนอนได้นเนาะโอ้สามคนเก้าร้อยเชี้ยแต่ก็เราเก็บคนได้สองคนโอเคมาด้ว okay, ยต่ะทุกคนที่คุณให้เขาผ่านจะอยู่ในบล็อก ก็จะถึงวันอีเวคิวเอตคุณต้องดูแลพวกเขาต้องมั่นใจว่ามีอาหารและพื้นที่มากพอสำหรับพวกเขาเอาโอเคจำนวนคนแล้วก็จำนวนคนที่ไม่สบาย okay. ที่นอนที่กิน okay. ที่ปั่นไฟ อย่องที่คุณเห็นนะครับอาหาแรและน้ำมันมันไมพอสักวันนี้คุณต้องไปเอามาจาก w ว r e h o u s e แต่คุณต้องสั่งมาก่อนนะต้องสั่งมาให้ทุกคนห <Okay. S 2> ลังจากที่สั่งมาแล้ว w ว r e h o u s e ก็จะมีสป라이ส์พวกนี้คุณก็แค่ต้องเอาไปให้พวกเขา โอ้ยโอ้ยดูเย็นเอากดอีได้ไปไปอีดีว่าไปเลยบินไปเลยเลี้ยวดิทางตันไม่ใช่ล้วอ๋อ d i n i n g hall. and generator. the fuel to the fuel โอเคให้พ <presses> ล hey, kind of ังงานเอ้ยให้น้ำมันตรงนี้แล้วก็เอาอาหารไปให้ตรงนี้ไอ้เเคทปละตอนนี้ทุกคนก็กินอินอรอุ่นละวันนี้เราจะไม่เช็คผู้รอดชีวิตใหม่มีการรีพอร์ตมาว่ามีการก่อลุ่มของกลุ่มซอมบี้ที่อาจจะบุกมาแถวนี้เราต้องเตรียมตัวให้ดี โอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้เช็คอันนี้เลยเอ้าแต่ยังไม่เช็คคนที่อยู่คอนทีเลยเอ้าเออคนตายแน่นอนร้อตายร้อยอะพูดเลยไม่เปิดประตูไม่เปิดอะไงร้ง Massive zombie attack. Mm uh hmm. -huh. Warning massive zombie.